สวัสดีครับ มาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL เราจะรวบรวมข่าวสารวงการฟุตบอล ข่าวดัง ข่าวเด่นของฟุตบอลต่างประเทศให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ
วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่ทำให้แฟนบอลแมนยูต้องปวดหัวกันอีกครั้ง นั่นคือเรื่องของเจดอนซานโชที่กำลังกลับมาสร้างปัญหาให้ทีมปีศาจแดงอีกครั้งนะครับ สิ้นเดือนมิถุนายนนี้เชลซีจะส่งตัวซานโชกลับไปให้แมนยูอย่างแน่นอน หลังจากที่ปฏิเสธไม่ใช้ออปชั่นซื้อขาด 25 ล้านปอนด์ตามที่ตกลงกันไว้ตอนแรก ทางสิงห์บลูยอมจ่ายค่าปรับ 5 ล้านปอนด์เพื่อส่งคืนนักเตะคนนี้ เหตุผลง่ายๆก็คือซานโชไม่ยอมลดเงินเดือนให้เชลซี นี่แหละครับผลงานจากบอร์ดแมนยูที่เก่งกาจและโดนเชลซีเอาเปรียบไปอีกแล้วฤดูกาลที่ผ่านมานะครับซานโชหรือที่แฟนบอลเรียกเขาว่าเดอะฟรีดอมลงเล่นให้กับเชลซีทั้งหมด 26 นัด นั่งสำรอง 15 นัด ทำได้เพียง 5 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ซึ่งคะแนนเฉลี่ยจาก WhoScored อยู่ที่ 6.60 เท่านั้น จริงๆ แล้วก็ไม่เลวนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ระดับที่จะทำให้เชลซียอมจ่ายเงินก้อนโตซื้อขาดได้ แฟนเชลซีที่ชื่นชอบซานโชก็มีไม่น้อยนะครับ พอจะต้องแยกย้ายกันก็เศร้าใจกันบ้าง แต่ปัญหาคือเงินเดือนของเขาสูงเกินไปมากถึง 325,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียว สัญญาเหลืออีกแค่ปีเดียวกับแมนยูซึ่งหมดในกลางปี 2026 เงินเดือนขนาดนี้นะครับ บวกกับสัญญาที่เหลือ คงไม่มีทีมไหนอยากรับช่วงต่อจากแมนยูแน่นอน ชัดเจนว่าซานโชไม่อยู่ในแผนของโค้ช rubenamorim เพราะหลายเหตุผล 1 เลยนะครับ เขาเล่นเป็นวิงแบ็กไม่ได้ เพราะไม่ถนัดเกมรับ 2. ตำแหน่ง double ten ในระบบ 3-4-2-1 ก็ไม่เหมาะสมกับสไตล์ปีกอย่างเขา แถมมีคู่แข่งเยอะแยะไปหมดอย่างคุนย่า เซิร์กซี อามัด เมสันเมาส์ รวมถึงผู้เล่นหน้าใหม่อย่างเอโบโมที่อาจจะตามมา แม้ว่าซานโชจะไม่มีปัญหากับอโมริม แต่โอกาสที่จะได้เล่นก็ยากมาก หากไม่กลับตัวกลับใจขออภัยทีม ซึ่งทางออกเดียวของเรื่องนี้คือ หวังว่าจะมีทีมใดทีมหนึ่งที่เชื่อมั่นในซานโชมายืมตัวเขาไปใช้ในฤดูกาลหน้า โดยแมนยูต้องช่วยจ่ายเงินเดือนให้ด้วย เพราะดูท่าทางแล้วนะครับ ขายเขาไม่ออกแน่ๆ เผลอๆยกให้ฟรียังไม่มีใครอยากได้ เพราะเงินเดือนเขาแพงเกินไป แต่ถ้าแมนยูจำเป็นต้องเก็บนักเตะวัย 25 ปี ที่เคยมีค่าตัว 100 ล้านปอนด์คนนี้ไว้อีกหนึ่งฤดูกาล โดยไม่ได้ใช้งาน พวกเขาจะต้องเสียเงินไปอีก 16.9 ล้านปอนด์เปล่าๆ นี่แหละครับ ผลงานจากบอร์ดแมนยูที่เก่งกาจของเรา แฟนบอลเตรียมตัวปวดหัวกันต่อไปได้เลย
และกลับมาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL ได้ใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกระแสต่างประเทศกันด้วยนะครับ